เช้าวันต่อมา เฮ้ย นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เช้าไวจังเลยเนาะ ออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า โอ้โห เหมือนจะสายแล้วด้วยเนี่ย หรือว่าเราเนี่ยจะตื่นสายไปนิดหน่อยแน่เลย เอ๊ะ ทำไมวันนี้รู้สึกตอนนอนอยู่เหมือนมีคนพูดคุยกันข้างๆบ้านเลย ลองไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ ทำไมมีแต่คนมุงดูกันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย แกแกแก ฉันว่านะ ที่เขาเสียชีวิตอ่ะ มันต้องมีผีมาบีบคอแน่เลย เออ ฉันว่าใช่แน่เลยอ่ะ โอ้ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ บีบคอ ผีบีบคอใคร เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นออกข่าวเลยเนี่ย เอิ่ม พี่ครับพี่ พี่อย่าไปใกล้ตรงนั้นครับ เอิ่ม ขอโทษครับ ขอโทษ พอดีว่ามันคาใจนิดหน่อยครับ พี่ ถ้าพี่ไปใกล้ตรงนั้นน่ะ พี่อ่ะจะถูกผีบาป จะถูกผีเนี่ยบีบคอไปอีกนะ นี่พี่พูดอะไรกับเขาแบบนั้น ขอโทษนะครับ ผมไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หรอกครับ แต่ถ้าจะอยากให้ผมเชื่อว่าผีบีบคอจริงๆ อืม ผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เฮ้ย นี่ ทำไมเขาเพิ่งตื่นเหรอเนี่ย แล้วเราจะเอายังไงดีคะหมวด เอิ่ม ขอโทษนะครับคุณตำรวจ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอครับ เอิ่ม พอดีว่าผมก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เวลาประมาณ สอง สาเออสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆครับ แต่เราก็ยังหาสาเหตุ มาไม่ได้เลยนะครับ ที่ชัด เราก็ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนมาไม่ได้เลยนะครับว่า เขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร แล้วคนที่เขาเสียชีวิตเป็นใครเหรอครับ อ๋อ เขาชื่อว่านางสาวมารินี ศรีสุขครับ เฮ้ย นี่มัน นี่เป็นเรื่องจริงไหมเนี่ย นี่มันคน คนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่เลยนี่หว่า นี่อย่าบอกนะ ว่าเขาเสียชีวิต เฮ้ย นี่ เขาเสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ย แล้วอยู่ดีๆทำไมเขาเสียชีวิตอะ นี่ นายอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเสียชีวิต เฮ้ย นี่ ฟ้าใส นี่ อย่าบอกนะว่า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย นี่เธอ เธอจริงๆเหรอ เธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ที่ฉันเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วกลางวันแสกๆเนี่ย ผีมันต้องออกมากลางคืนไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นเนี่ย เก็บเอาไว้ก่อน ฉันเนี่ยยังไม่อยากพูดเรื่องนั้น แต่สิ่งที่ฉันจะพูดเนี่ยก็คือ คุณอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเสียชีวิต เอิม ถ้าคุณอยากรู้ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง คุณอย่าเดินมาใกล้ผมนะ ทำไม คุณกลัวฉันเหรอ ที่ตอนที่เราคบกันตอนที่ฉันยังมีชีวิต แกก็ไม่เห็นกลัวฉันแบบนี้เลย ก็คุณเป็นผีแล้วนี่ ผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนนี่ ถ้าคนอื่นผ่านมาเห็น เขาก็จะหาว่าผมคุยคนเดียว เขาก็จะหาว่าผมเป็นบ้าอีก แล้วนี่ ทำไมคุณยังไม่ไปผุดไปเกิดอีก สรุปว่าคุณจะฟังฉันพูดไหม ถ้าคุณไม่ฟังเนี่ย ฉันก็จะไม่พูด เอิ่ม ฟังฟัง ฟังก็ฟัง คือ ที่ฉันจะพูดเนี่ย คือ พูดไป คุณจะเชื่อฉันไหมว่าฉัน เรื่องเมื่อคืนว่าเรื่องเมื่อคืนนี้มันเป็นฝีมือของฉันเอง ฮะ มันเป็นฝีมือของคุณเหรอฟ้าใส ใช่ ฝีมือของฉันเอง ถ้านายไม่เชื่อก็แล้วแต่นายเลยนะ ถ้านายไม่เชื่อก็แล้วแต่นายจะคิดเลยนะ แต่ที่ฉันพูดไปมันเป็นความจริง เรื่องเมื่อคืนนี้ ฉัน เห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินกลับบ้าน แล้ว คุณรู้ไหม ว่าที่ เธอต้องโดนบีบคอแบบนั้นเพราะอะไร ก็เพราะว่าฉันเนี่ยห่วงคุณมาก ฉันไม่อยากให้คุณเนี่ย ไปคบกับใครนอกจากฉัน ถึงแม้ฉันจะตายแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้คุณมีคนใหม่ นี่คุณ ถึงผม ถึงคุณเนี่ยจะ ถึงคุณเนี่ยจะไม่อยู่แล้ว แต่ผมก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปไหม ผมก็ต้องมีคน ผมก็ต้องมีคนใหม่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็คุณตายไปแล้วนี่ คุณจะอะไรกับผมอีก ฉันก็ไม่ให้คุณมีอยู่ดี ฉันอยากให้คุณมีแค่ฉันคนเดียว เข้าใจไหมว่าฉันให้อยากให้ให้คุณมีแค่ฉันคนเดียวอะ แล้วฉันก็ไปบีบคอผู้หญิงคนนั้น จนล้มล้มลงกับพื้น แล้วก็เสียชีวิตในทันใด แล้วมันก็เป็น เหตุการณ์ที่คุณเห็นเมื่อเมื่อกี้แหละ นี่คุณ คุณจะสร้างเวรสร้างกรรมไปถึงไหนฮะ คุณเนี่ย ก็ตายไปแล้วก็ไปอยู่ส่วนผีสิ ผมไม่ได้กลัวคุณนะ แต่ผมเนี่ย อยากให้คุณไปผุดไปเกิด แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นคนที่ดี ไม่ใช่สร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้ ตอนที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย คุณคุณเนี่ยก็ไปแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่หรอ ถ้าคุณจะมาพูดแบบนี้ ผมไหมที่ต้องพูดกับคุณแบบนี้ คุณน่ะคุยกับผู้ชาย คุณน่ะคบซ้อนนอกใจผมแล้วก็ไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น คุณน่ะไม่รักผมเลย ใครบอกว่าฉันไม่รักคุณ ฉันเนี่ย ถึงแม้ฉันจะทำแบบนั้น ฉันรู้สึกผิดมากแล้ว ฉันขอโทษนะที่ฉันทำแบบนั้นกับคุณ แต่ฉันคิดได้แล้ว ว่าคุณเนี่ยรักฉันมากแล้วฉัน คุณก็ไม่นอกใจฉันแล้วฉันก็รู้สึกผิดมากด้วยที่ฉันนอกที่ฉันนอกใจคุณ ฉันขอโทษนะ ที่ทำแบบนั้น ขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้วแหละ เพราะคุณตายไปแล้ว อย่าลืมนะ ที่คุณตายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกรรมของคุณไง กรรมตามสนองของคุณที่คุณนอกใจผมแล้วก็ทำร้ายร่างกายผม สมควรแล้วแหละที่คุณต้องโดนแบบนี้ นี่ นี่คุณว่าฉันเหรอฮะ ใช่ ผมว่าคุณ แต่ผมก็หวังดีกับคุณนะ ผมอยากให้คุณได้ไปผุดไปเกิดเป็นคนดี แต่คุณกลับสร้างเวรสร้างกรรม คุณจะได้ไปเกิดตอนไหนเนี่ย หยุด หยุดซ้ำเติมฉันได้แล้ว เอาเถอะ จะว่าร้ายฉัน แย่แค่ไหนก็ตาม ยังไงฉันก็รักคุณไม่เปลี่ยน ฉันก็รักคุณเหมือนเดิมนะ บอล คุณไม่ต้องมาเรียกชื่อผม คุณกลับโลกของคุณไปเถอะ โลกนี้มันไม่เหมาะกับคุณแล้ว ผมไม่ได้รักคุณแล้ว และผมก็ขอให้คุณโชคดีนะ บอล ถึงคุณจะไม่รักฉัน แต่ฉันรักคุณเสมอนะ ไปเถอะ คุณไปจากที่นี่เถอะ ลาก่อนนะบอล ป่านนี้ก็ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกเนาะฟ้าใส เฮ้ย คุณจะมารักผม ถึงคุณจะรักผมแต่ผมก็ไม่ได้รักคุณขนาดนั้นแล้วนะ เฮ้ย คุณเนี่ยจะรักผมข้างเดียวแบบนี้ตลอดไปจริงหรอ แล้วแต่คุณเลยนะ เฮ้ย สร้างเวรสร้างกรรมจนตายเลยเหรอเนี่ย อืม แล้วคนที่เราคุยอยู่เนี่ย เขาก็คงไม่มีชีวิตแล้วเนาะ ผมขอให้คุณเนี่ย ไปผุดไปเกิด ได้ขึ้นสวรรค์หลับให้สบาย ผมขอให้คุณหลับให้สบายนะ ไปผุดไปเกิด เป็นคนดี แล้วก็ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะ โอ้ย ทำไมต้องเป็นมีเรื่อง ทำไมต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเขาด้วยนะ เป็นฝีมือของฟ้าใสด้วย โอ้ย ฉันนี่ผิดหวังต่อ ตัวกับตัวเธอจริงๆฟ้าใส ฉันคิดผิดจริงๆที่คบกับเธอ